ผมจะไปของผมอยู่แล้ว
โอ้โห
เขาน่ะมันอยากจะตามมา
เขามาอาศัยตามเรา อ่ะแล้วความ
แต่ไม่ใช่นะผมมาจองก่อน
อ๋อ
เออเขาแบบนั้น
ใช่เขาแหละอยากมาหาผมจริงๆแล้วอ่ะทำไมเขาอยากมาหาผมหรอ
ยังไงล่ะ
ไปถามเขาดีกว่า
อ่าบอกปีนี้เราจะเริ่มหวีผม ออกจากบ้าน
หวีแต่ว่าผมเป็นคนแบบผมแบนเนี่ยผมก็จะชอบแบบไดให้มันฟูๆไว้ก็จะดูดีกว่านิดนึงไม่กี่วันนี้ก็จะมีไป
อ่า
fan meet ที่มาเก๊ากับพีพีครับผม
เก่า
เป็นการปิดแฟนมีตครั้งนี้เลย
เออ
ก็เป็น Asia tour นี้ก็จะ route นี้ destination นี้ก็จะเป็นเหมือนที่สุดท้ายครับ
อ่า
ผมจะไปของผมอยู่แล้ว
โอ้โห
เขาน่ะมันอยากจะตามมา
เขามาอาศัยตามเรา
เขาตื้อเธอเหรอ
อะไรนะฮะ
เขาตื้อเธอเหรอ
เขาไม่ตื้อเขาจองเลย
เหรอ
อ๋อ
แล้วเขาก็เนียนๆแต่เขาจองไปก่อนนะมาเลยเหมือนผมมาตามเขาไป
เออ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าผมมาจองตั้งนานแล้ว
เขาจองตัดหน้าเราเพื่อจะได้พูดได้ว่ากินน่ะจองตามมา
กินตามเขาไป
ใช่ผมตามไปหาเขาไง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นะผมมาจอง
อ่ะแล้วความ
อ๋
ก่อน
เออ
อ
ใช่
เขาก็มาทำแบบว่าให้ภาพลักษณ์ดูแบบนั้น
เขาแหละอยากมาหาผมจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้
เราคิดว่าอะไรเรา
ทำไมเขาถึงมาหาผมหรอ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไปถามเขาดีกว่า
อ่า
ถามเขาดีกว่าไม่รู้เหตุผลมากมายสำหรับ
เออ
เออ
ฮะ
รูปคู่
รูปคู
รูป่คู่เหรอ
เขาแซวว่า
ก็จริงๆผมว่าพอไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผมก็พีพีจริงๆแล้วถ่ายรูปมันน้อยมากเลยนะแบบจริงๆแล้วรูปที่ลงมันเหมือนเป็นรูปที่แบบเดินเดินอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คนนั้นสะกิดได้หันมาหน่อยอันนี้หันมาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ อ่า
แต่จริงๆแล้วแบบพอเราอยู่ตรงนั้นมันเหมือนเราก็โฟกัสกับ moment ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
moment ของเราสองคน
หลายคน
อ่า
นี่มีแบบผู้จัดการผมก็ไปแบบพีพีเขาก็พาเพื่อนไปพี่เบลสุพลก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อเออก็เลยแบบว่าอยู่กล้องคนอื่นซะส่วนใหญ่
ก็ happy แบบเดินเที่ยวกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออถึงบอกปีนี้เราจะอะไรนะเราจะเริ่มหวีผม
ครับ
ออกจากบ้าน
<laughs> หวีแต่ว่าผมเป็นคนแบบผมแบนเนี่ยผมก็จะชอบแบบไดให้มันฟูๆไว้ก็จะดูดีกว่านิดนึงช่วงเดือน4นะครับวันที่4เมษายนนี้ก็จะมีหนังที่จริงๆแล้ว
อ่า
เจนี่
อาจจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
เจนี่แฟมิลี่
ก็ ใช่ The Genius Family เป็นโปรเจกต์กับทาง
เออ
GDH ก็จะเข้าโรงเดือน4นี้ครับผมสำหรับงานแสดงแล้วก็
อ่า
โหจริงๆแบบมีเยอะมากเลยอะ New Year Resolution แต่ว่าเดี๋ยวถ้าบอกไปจริงๆแล้วผมมี
อุ้ย
plan จากตรงนี้รวมถึงพีพีด้วยนะเรามี plan กันไปถึงสิ้นปีแล้วว่าเราจะทำอะไรกันบ้างแต่ว่า
เออ อ๋อ
ก็ยังไม่ค่อยอยาก spoil เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น
เออ นี่ก็คิวเต็มแล้วดิ
ก็ยัง
ยัง
อ๋อ
ได้อีกเหรอ
มันแบบมันเป็นล็อกๆไงแบบช่วงเดือนนี้แบบ week หนึ่งตรงนี้
ล็อกล้ออ่ามีช่วงว่างอยู่
week หนึ่งผมพร้อมรับงานตลอดทั้งปีครับผม
อ่าแล้วอยากจะให้ผู้จัดการเราแบบวางคิวงานให้เรามีเวลาว่างไปพักผ่อนใช้ชีวิตนี่
อะไรนะฮะ
ที่เราบ่น
ก็ ปี
พูดเลย
นี้ผมชิงล็อกยาวไว้ละ
ๆอ๋อเหรอ
อ๋อ
คือช่วงเดือนไหนที่ผมจะไปนี่ผมล็อกข้ามเดือนข้ามอะไรไปละ
ล็อกกันอยู่ด้วยเหรอ
ไปไหนอ่ะจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ มีไปเที่ยวพักผ่อนบ้างสั้นๆไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ๋อคือจองคิวตัวเองไว้ก่อนเลย
ล็อกไว้ก่อนเลยไปกับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออเออ
ล็อกไว้กี่คิวคะปีนี้
ก็ยังไม่มาก
เออ
ก็ประมาณ 2-3 คิวอะไรเงี้ยครับ
ก็วางไว้ว่างๆไว้
มีทั้งสั้นๆทั้งยาวๆอะไรเงี้ยครับ
คิวละ 2-3 เดือน
โอ้โห
เออ หมดแล้วนะ
เยอะแบบ
โอ้โหเลย
3-4 วัน 3-4 วัน
สามวันเนาะอ๋อ